คลิปนี้ซอรวบรวมกรอบพระทรงต่างๆ ให้ลูกค้าได้ชมกันเป็นทรงแบบยอดนิยมเลยนะคะ ที่ลูกค้านำมาเลี่ยมที่ร้านของเราในแต่ละวันวันนี้จะเป็นกรอบแบบ 80% เลี่ยมแบบอัดกันน้ำโดยอัปเกรดอะคริลิกให้กับลูกค้าค่ะ ทรงยอดนิยมทรงแรกก็คือพระปิดตา ตรงนี้นะคะเป็นไซส์มาตรฐานนะคะ ราคาเลี่ยมจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 จนถึง 6,800 บาท เป็นไซส์แบบกำลังดีนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับความหนาของตัวองค์พระในแต่ละองค์ด้วยนะคะร้านจะไม่อัดแบบแน่นมาก ว่าเวลาเราแกะในอนาคตเนี่ยจะไม่เกิดความเสี่ยงนะคะในการผ่าแตก ส่วนทรงต่อไปหลวงปู่ทวดที่เป็นทรงแบบพระผงนะคะ ทรงนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก 6,500 ขึ้นไปจนถึง 7,500 เนื่องจากองค์พระจะมีขนาดค่อนข้างสูง 3.5 ถึง 4 เซนขึ้นไป เป็นพระผงที่ไม่สามารถอัดแน่นมากได้เหมือนเหรียญนะคะ นางพญานี่ก็จะอยู่ที่งบประมาณสัก 5,500 จนถึง 6,300 ก็เป็นในกลุ่มของประเภทของพระผงเช่นเดียวกันค่ะ พระผงจะไม่เลี่ยมอัดจนเกินไปสำหรับที่ร้านของซอนะคะ ก็จะไม่เบียดกับพระ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็จะทำให้มันเหมาะอิงไปตามราคาทองวันนั้นๆนะคะ ดอกตะกรุดของที่ร้านก็มีให้เลือกตั้งแต่ 1 ห่วง 2 ห่วงและ 3 ห่วงค่ะดอกตะกรุดพวกนี้นะคะ ให้ดูที่ ความหน้ากว้างของตัววัตถุ นอกจากหน้ากว้างตรงสันแล้วลูกค้าต้องดูว่าส่วนไหนที่หนาที่สุดที่จะใส่หลอดลงไปได้ด้วย ตรงนี้จะเป็นหลอดตะกรุดแบบ 2 หู 80% ที่มีความหนาระดับแบบเบาๆนะคะ ไม่หนามาก หากตะกรุดของใครที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ อย่างตะกรุดดอกเนี้ยซอก็ไม่ค่อยแนะนำ80 เท่าไหร่นะ แต่ถ้าหากประหยัดงบก็พอได้อยู่ ใช้ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะ ส่วนเต่านะคะก็เป็นทรงที่ลูกค้าส่งมาทำค่อนข้างเยอะ ดอกตะกรุดเล็กหรือดอกตะกรุดใหญ่หน้าร้านก็มีหมดเลยนะคะ เต่าลูกค้าก็ต้องดูว่าเป็นเต่าหางเอียงหางตรงขาตัดขาแหลม หรือว่าจะเป็นทรงไข่ยอดนิยมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์มาตรฐานเลยที่ลูกค้าส่งมาเลี่ยมกันเยอะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณสัก 6,200 จนถึง 7,500 เปิดหูปิดหูนะคะ มีให้เลือกทุกแบบ มีตั้งแต่ไซส์เล็กจิ๋วมาก จิ๋วจริงๆ จิ๋วเท่าแบบปลายนิ้วก้อยจนถึงไซส์จัมโบ้ใหญ่ๆเลยค่ะไอพับจะเนียบมากและที่สำคัญกรอบทุกชิ้นจากโรงงานของเขามาซอจะไม่ใช้อะคริลิกเดิมนะคะ อัปเกรดอะคริลิกให้ใหม่ ซึ่งเป็นอะคริลิกที่มีเกรดที่หนาขึ้น ช่วยลดการยุบตัวของอะคริลิก ซึ่งจะแตกต่างจากพวกกรอบสนามที่เขาทำบางๆ บังคับใช้อะคริลิกแบบบางๆ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวอะคริลิกพวกนั้นก็จะบุบและยุบตัวค่ะ รอยพับของงานเลี่ยมของเราทุกชิ้นนะคะ ก็จะมีความเนียบกริบที่สำคัญซอรับประกันแผ่นหลังดีดยาวนานถึง 6 เดือน หากอะคริลิกบุบยุบภายใน 6 เดือนก็กลับมาซ่อมได้ฟรีด้วยค่ะ แล้วก็หน้าร้านของเรานะคะ ก็มีช่างนะคะ มาประจำอยู่ที่หน้าร้านให้ลูกค้าได้เลี่ยมแบบพร้อมรอรับกลับได้เลยตามลำดับคิว นอกจากนี้ยังมีกรอบทรงพิเศษต่างๆ ที่คิดว่าที่อื่นอาจจะไม่มีแต่ที่ร้านเราก็มีค่ะว่าซอดีลกับโรงงานทุกโรงงานเพื่อมารวมกันอยู่ที่ร้านของเรา รายการไหนไม่มีเช็คหน้าร้านพิเศษได้ค่ะสนใจติดต่อสั่งทำได้ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานีอย่าไปผิดที่